Meet and Greet ค่ะจะเจอกับสองพิธีกรของเรานะคะก็เจอน้องกันอีกแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ
เอ็ม ซี กัจจรีนค่ะ
ไม่แนะนำตัวแล้วกันนะครับ
อ่าเดี๋ยวไม่เต็มยศเป็นพิธีกรต้องแนะนำตัว
เอาเราเราโอเคโอเคโอเค รุสรุตครับสวัสดีครับนะครับ อาหารอร่อยไหมฮะ
อิ่มไหมอิ่มไหม
ดังๆหน่อย
อ๋ออร่อยไหม
อาหารอร่อยไหมครับ
ก็จุกอยู่ไงตะโกนเสียงดังไม่ได้
มันก็เดี๋ยวตอนร้องเพลงมันก็คือมันต้องวอร์มเสียงก่อนเพราะว่าทานอาหารเยอะบางทีเราอาจจะต้องต้องมีช่วงที่เราวอร์มเพราะว่าเดี๋ยวร้องเพลงไม่ได้นะครับอ่ะ
อ๋อวอร์มเสียงก่อน อ่านะคะวันนี้ก็เป็นกิจกรรม Meet and Greet นะคะซึ่งต่อเนื่องมาจากกิจกรรมใหญ่ของเรากำลังจะนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับเมื่อกลางวันนี้นะฮะเราจะมีการประมูลภาพวาด
ใช่
ใช่ต้องบอกว่าเป็นภาพแบบ exclusive มากนะครับต้องบอกว่า
ไม่เหมือนช่วงที่ผ่านมานะ
ทำไมล่ะ
อันนี้แยกเป็นคนๆเลยแยกเป็นศิลปินเลย
ก็คือจะเป็นภาพภาพเดี่ยวๆของแต่ละคนนะครับให้ประมูลกันนะครับ
เดี่ยวเดี่ยว ถูกต้อง เดี๋ยวเขาจะมา present ตัวเองว่ารูปตัวเองนี่มีอะไรเป็นจุดเด่น
ถูกต้อง
มุมไหนดีสุดอะไรอย่าง
ผมแสบตามากเลย
จริงๆจริงๆศิลปินอาจจะร้องเพลงผิดได้
เดี๋ยวผมเอากระจกมาวางตรงนี้สักอันหนึ่งแล้ว อาจจะได้แบบว่าจะได้แสบตากันทั่วถึง
นี่ยังเปิดไม่ครบฝั่งฝั่งดิวยังไม่เปิดนะ นะ
มีอันของดิวมีกี่อันครับ หนึ่งสองทำไมของดิวไม่ไม่ไม่ค่อยสามัคคีกันเลยครับ
สามัคคี
มีหลายสีมาก
แต่เขายังเปิดกันไม่พร้อม
ไม่ไม่มันมีหลายสีมากอันนี้อันนี้เขียว
หลากหลายเขาหลากหลาย
อันนี้เขียวอ่อนอันนี้ขาวผู้ชายหลากหลาย
ผู้ชายหลากสี ผู้ชายหลากสีว่างี้
ขอสีม่วงให้มันด้วยนะ เราเล่น
แรง
เราเล่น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 
แรง ฝั่งพี่รุ่นเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องพกป้ายไฟเขามีไฟเยอะอยู่แล้ว
อ่ะ ไม่คือรุ่นนี้เนี่ยคือต้องบอกนะครับตะกี้เห็นแฟนคลับน้องแคนร้องเพลง
อ่าอ่าอ่า
อ่าอะไรนะฮะ
ร้องเพลงอะไรนะ
เหตุผลหรือข้ออ้างใช่ไหมของน้องแคนนะครับมันให้ความรู้สึกเหมือนตอนสมัยพี่รุ่นหนุ่มๆเลย
อ่า จ้ะ ทุกวันนี้เขายังร้องเพลงเราได้อยู่
สมัยสมัยปีหนึ่งไม่ไม่ก็ร้องได้ไง
อ่า
สมัยปีออกมานี่ปีสี่ออกมาปั๊บนะออกจากบ้านปั๊บเนี่ยนะแฟนคลับรุ่นเนี่ยนะ
ทำไมทำไม
พอได้ยินเพลงรุ่นเมื่อไหร่เนี่ยนะ
จ้ะ
มีความสุขมาก
ตอนนี้เขาก็ยังเป็นยังเป็นอยู่
ถูกต้อง เดี๋ยวนี้เปิดเมื่อไหร่โอ้โหกูฟังรอบที่สามพันแล้วกูเบื่อ
ก็ยังชอบฟังอยู่นะคะแต่กิจกรรมของเราวันนี้นะคะ Special Olympic Jack You Mom นะคะ
ถูกต้อง ใช่ ครับผม
มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานอย่างไรเรามีผู้ที่รู้จริงมาพูดคุยกับเราด้วย
ใครครับใครล่ะ
นะคะวันนี้ต้องขอต้อนรับในผู้บริหารใจดีจากบริษัท Procter and Gamble Trading ประเทศไทยจำกัดนะคะปรบมือต้อนรับพี่แมวมุนชาวงนานค่ะนะคะ Media Manager ของเราค่ะขึ้นกล่าวเปิดงานด้วยค่ะ
เยอะ เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้สัมภาษณ์เขานะครับขอให้ระวังตัวไว้ให้ดี
แพทอยู่ขั้นตรงกลางไว้
ขอบคุณมากครับ เชิญพี่แมวกล่าวครับผม
โอเคนะคะก็สวัสดีทุกคนนะคะก็ขอขอบคุณด้วยนะคะที่สละเวลานะคะมาร่วมกิจกรรมจริงๆแล้ว Meet and Greet ก็ปกตินะคะก็นะเข้ามาฟังเพลงมีเกมเล่นนะคะแต่วันนี้พิเศษนิดนึงนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งของ รายได้ที่เราจัด Meet and Greet วันนี้นะคะจะนำไปสนับสนุนเขาเรียก Special Olympic ประเทศไทยนะคะจริง Special Olympic ประเทศไทยเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะเป็นองค์กรหนึ่งที่คล้ายๆ เอ็น จี โอ คือทำหน้าที่จัดกิจกรรมให้กับเด็กๆหรือว่าผู้ที่มีความบกพร่องทางสติปัญญานะคะเงินที่เราให้เนี่ยเขาก็จะเอาไปจัดกิจกรรมกีฬาคือจริงๆเขาจะมี ขังเป็นทั้งปีหรือว่าเดี๋ยวจะไปแข่งกีฬาตรงนู้นตรงนี้นะคะเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เด็กๆที่ มีความบกพร่องทางสติปัญญาเนี่ยได้รับโอกาสเท่าๆกับคนทั่วไปนะคะคือ ครูหรือว่าผู้อำนวยการขององค์กรนี้เคยบอกว่าสิ่งที่เด็กพวกนี้ไม่มีคือโอกาสที่ได้รับจากสังคมนะคะคือเนื่องจากคนพวกนี้จะไม่สามารถบอกได้ว่าตัวเองอยากได้อะไรหรือว่า เขาควรเรียกร้องอะไรนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะช่วยเขาได้ก็คือให้โอกาสเขาได้มี การแข่งขันหรือมีกิจกรรมที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพตัวเองแล้วก็ไม่ไม่ทำให้ตัวเองเป็นภาระต่อสังคมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะส่วนหนึ่งที่เข้ามาวันนี้เราก็จะมีเงินสมทบทุนกับ ส่วนที่ P and G จะบริจาคนะคะคือ P and G จะบริจาคจริงๆประมาณ สองแสน บาทนะคะนี่เป็นเฉพาะเงินสดนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีส่วนหนึ่งก็คือที่ทาง Special Olympics อยากได้มากที่สุดก็คืออยากให้คนรู้จักว่าองค์กรนี้คืออะไรนะคะเพื่อที่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเอ่อจะได้มาหา ไอองค์กรนี้ถูกเพื่อที่จะช่วยเด็กๆอีกหลายคนที่เขาไม่มีโอกาสนะคะคือก็เลยจะช่วยโปรโมทจริงๆแล้วเนี่ยเงินสำหรับการซื้อสื่อ หรือการจัดกิจกรรมของ Special Olympics ทั้งหมดเนี่ยเฉพาะซื้อสื่ออย่างเดียวประมาณสองล้าน สองล้านห้านะคะอันนี้จะเป็นการที่เราจะไปโปรโมทในดิจิตอลหรือว่าพวกสื่อต่างๆนะคะแล้วก็เงินสดอีก สองแสน บาทนะคะเฉพาะงานวันนี้เดี๋ยวพอรวมที่ประมูลอีกสี่ใบนะก็ตั้งเป้าไว้ว่าน่าจะมีอีกสมมตินะสมมติ <laughs> จะถึงแล้วไม่รู้คือจริงแล้วรวมๆกันอาจจะได้สักประมาณแสนหนึ่งก็จะรวมทั้งหมดก็ประมาณ สามแสน บาทเฉพาะเงินสดอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ บางคนมาไกลนะคะมาร่วมกิจกรรมนะคะอนุโมทนาบุญนะคะก็ขอบคุณน้องๆทั้งหมดนะคะสี่คนนะคะรุ่น ยู เอ็ม แคนที่มาช่วยวันนี้ด้วยมันรู้กันเนี่ยว่าเราตัดค่าตัว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะคะวันนี้อีกคนหนึ่งที่มาแบบไม่ได้รับเชิญนะคะก็คือน้องเก่งนะคะ ตามเสียงพี่แคทมาเออน่ารักมากเลย
ไม่เชื่อครับ ไม่จริงอ่ะ
อะไรไม่จริง
ผมไม่จริงอ่ะตอนแรกได้ยินเสียงพี่แคทแล้วผมตกใจมาก
ทำไม
เสียงสวยมาก
โอ้โห นะคะ
ส่วนหน้าตาก็เดี๋ยวพิจารณากันเองนะครับก็โอเค
เออ นะคะพอดีเดินเดินเข้ามาในเมกะบางนางงว่าใครวะขึ้นมาอยู่บนเวทีนะคะจะเป็นเก่งนะคะพอดีมาช้อปปิ้งกับแฟนนะก็เลยขึ้นเวทีไปช่วยอธิบาย
ก็น่ารักก็น่ารักประมาณนี้
แฟนคลับแฟนคลับคนสนิท
แฟนคลับ
ไปบอกเขาทำไมครับพี่ครับ
คนสนิท
อ่ะเปลี่ยนใหม่เป็นที่บ้าน
แฟนคลับแฟนคลับ
ใครไม่รู้บ้างว่ามันมีแฟน
อนาคตมันดับสิ้นพอดีนะครับ
นะคะเพราะมาช้อปปิ้งก็เลยเเดินขึ้นไปจริงๆจริงๆเดิมที Special Olympic เนี่ยเป็นอะไรที่คุยกันมาประมาณสักเมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วก็พี่แมวไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะคนแรกที่ให้ความรู้เลยคือเก่งนะคะเพราะเก่งเป็นหมอใช่ไหมเก่งเขาก็จะรู้ว่าเด็กมีอะไรบ้างนะคะ ก็เนี่ยแหละได้ความรู้จากเก่งเอาไปคุยกับคณะกรรมการนะคะเพราะจริงๆแล้วแบบคนจะเข้าใจผิดว่าเวลาเราพูดว่าเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาจะหมายถึงแค่เด็กดาวน์ซินโดรมเด็กออทิสติกนะคะจริงๆแล้วเก่งจะบอกว่ามีประมาณหกอย่างนะคะซึ่งครูเนี่ยเขาจะไม่ชอบมากเวลาเราพูดว่าเด็กออทิสติกเขาจะบอกแค่ว่าจริงๆแล้วเด็กเนี่ยมันบางคนก็ใกล้เคียงมากระหว่าง อัจฉริยะหรือว่าคือบางคนเขามีโฟกัสอะค่ะ โฟกัสในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเขาก็เลยจะไม่สนใจอีกเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเขาจะ ไม่สามารถที่จะ อยู่ได้หรืออะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะมี วี ที อาร์ ให้ดูนิดนึงนะคะว่าทำอะไรนะคะ วี ที อาร์ นี้ก็ผลิตโดยคุณพี่แดงนะคะเป็นที่ปลาบปลื้มของ Special Olympics ประเทศไทยมากนะคะ
ครับ
เอาละค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่แมวของเราด้วยนะคะ
นะ ขอบคุณพี่แมวมากมากเลยครับเป็นครั้งแรกที่ได้ฟังพี่แมวพูดยาวที่สุดในโลกแต่เคยทำงานกับใครมา
งานใหญ่ที่ใจดี ค่ะ